สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันวันจันทร์ที่สี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก พ้อกันอยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าละพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดแน่น้อค่ะทงไฮ่ทงนาผู้ใดมีน้ำมีหญ้าในบ่จ้าเบิ่งเนี่ยค่ะ เขาจังไดมีแต่หญ้าพี่น้อง สิได้เกี่ยวบ่บุ เกี่ยวไปก็คือแต่มีแต่หญ้าจะได้บุจ้า เอาภาพบรรยากาศทงไฮ่ทงนามาฝากมาตอนคือเก่าล่ะคนอยู่ทงอยู่ทาเนาะพี่น้องจ้า คลิปนี้สาบนามีตัวเลขจากเจ๊หนองคายเนาะค่ะมาฝากมาตอน งวดวังหันเจเพิ่นฝากขอโทษเด้อค่ะเข้าตั้งแต่เลขวิ่งพี่น้อง จับตาดีๆค่ะเลขวิ่งเจ๊หนองคายเข้าทุกงวดพี่น้องบ่พลาดตั้งแต่สาวบานาเฮ็ดมา เลขจับคู่กะพลาดแน่อยู่จ้ะแต่ว่าเลขวิ่งนี่สาบนา confirm เลยว่า สุดยอดค่ะเข้าอยู่ทุกงวดพี่น้องจ้าลังเทียเข้าทั้งสองตัวเลยจ้า คันผู้ใดบ่มักเลขจับคู่สามารถวินในเลขตารางได้เลยเด้อเจ๊หนองคายเพิ่นฝากเว้าสู่ฟังค่ะ เพิ่นก็ให้มาแตะตองวดพุ่นล่ะค่ะแต่สาบนาบ่มีเวลานำมาฝากมาตอนค่ะค่ะแต่ยากหลายแนวหลายอย่างพี่น้อง นำปลูกผักปลูกมีกระพองกันจ้า เอาคลิปนี้เป็นตัวเลขจากเจ๊หนองคายเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก วิ่งบนล่างเด้อพี่น้องงวดนี้ เจ็ดกับสองจ้า เพิ่นบอกว่าเน้นถึงสองตัวละสาบนามันมาสูสีกันตัดตัวใดบ่ขาดเลยว่าสันว่า เพิ่นเลยจับคู่ให้คือ สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามสี่ สามหก สี่เจ็ดและสี่เก้าจ้า เลขยังคงเดิมเก้าหาง เพิ่นบ่ได้บอกให้ซื้อเบิดเด้อพี่น้อง จับตาแนมเบิงมักตัวใดค่อยจัดจ้าเพราะว่าเลขหลายตัว เพิ่นก็เฮ็ดเองซื้อเองในม้วนนี่ล่ะจ้าแต่เพิ่นก็ตัดซื้อคือกัน เพิ่นมักตัวใดเพิ่นก็จัดจ้าเพิ่นว่ามีดวงเพิ่นก็สิถูกเองดอก เพิ่นเฮ็ดสูตรหวยคำนวณนี่เฮ็ดซื้อเองแต่เพิ่นอยากมานำมาแบ่งปันแต่เพิ่นแบ่งปันสาบนามาหลายงวดแล้วเด้อจ้า กะเดินดีทุกงวดค่ะสำหรับเลขวิ่งสายวิ่งสายรูดรูดดจ้า สำหรับเลขในตาราง แถวด้านบนมีหก มีสี่มีสอง แถวด้านกลางมีเจ็ดจ้า และแถวด้านล่างเก้ากับสามเด้อ เพิ่นบอกว่าถ้าไม่ชอบตัวเลขที่เพิ่นจับให้สามารถวินเอาเลยเด้อค่ะในตารางนี่บางเทียแตกบนแตกล่างเด้พี่น้องจ้า ลองพิจารณาเบิ่งจ้า เลขงวดนี้งามงามพี่น้อง สาวนากับมักพี่แล้วสองเก้ากับสองห้าพี่แล้วพี่น้องจ้าเลขงามคักอีหลี กะนำไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเด้อค่ะ ว่าตัวใดชนกันแน่อาจารย์ที่เลขวิ่งเดินดีๆสมมุติว่าอาจารย์ออนหนุ่มเมืองยศหรือว่ามาชัวเก้าเก้าหรือเซียนหนองคายโอ้หลายอาจารย์ค่ะที่เลขวิ่ง ในช่องสาวนาปล่อยไปนี่เลขวิ่งแม่นหลายอาจารย์หลายสำนักได้เด้ค่ะ กะลองไปเปรียบเทียบเบิ่งหลายๆอาจารย์ สำหรับสายวิ่ง สาวนาเซียอยู่ค่ะสำหรับสายวิ่งนี่เพิ่นจะฉลาดเล่นเพิ่นทุนหลายแล้วเพิ่นกะจอบเบิ่งว่าอาจารย์วิ่งคนไหนที่วิ่งแม่นๆเพิ่นก็จะจับ ไปชนกันเบิ่งเอานั่นล่ะค่ะตามนั่นจ้ะสำหรับตัวเลขเจ๊หนองคายเนาะค่ะเนาะขอบบุญขอบคุณทางเจ๊หนองคายที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนจ้า สำหรับผู้ใดเนาะค่ะมีแนวทาง อยากวางในช่อง บ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขวิ่งแม่นๆหรือว่าจะ เลขความฝันเลขผีบอกเลขมีที่มาหรือว่าเลขบอกบุญ สามารถ แอด ไอ ดี ไลน์ สาบนามาได้โดยตรงเลยจ้า อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัว สามารถแอดมาเว้ามาฝากมาตอนสาบนาจะได้นำไปแบ่งปันพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี หรือผู้ใดบ่สะดวกเนาะค่ะออกอัดเสียงออก YouTube สาบนาก็จะนำตัวเลข นี่ล่ะค่ะนำมานั่งเว้าเว่ๆเว่ๆสู่พี่น้องแฟนช่องฟังแบบนี้ล่ะจ้า ถ้าบ่สะดวกก็ให้สูตรหวยคำนวณหรือความฝัน มาฝากมาตอนก็ได้ค่ะสาบนาก็เข้าใจค่ะผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยย่านโทรศัพท์ย่าน คือแบบว่าถ่ายทำแล้วย่านจังซี่แหมออกกล้องสิบ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวสาบนาหยิบเอาตัวเลขมาเว้ามาฝากมาตอนให้พี่น้องเพิ่นจอบเพิ่นซ้อมเองก็ได้จ้าสำหรับชมรมคนรักตัวเลข และการแบ่งปันตัวเลขก็เป็นการบอกบุญคือกันจ้า เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ฟังให้ชัดๆฟังให้เข้าใจค่ะสำหรับตัวเลขเจ๊หนองคาย เจ๊เพิ่นก็ เลขออกปุ๊บก็ให้มาปรับรถจ้าแต่ว่าสาวนาก็เพิ่งนำมาหยิบยกมาฝากมาตอนเนาะ เอาค่ะจะทวนตัวเลขให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะสำหรับตัวเลขเจ๊หนองคาย ในงวดวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกวิ่งบนล่างฟันไปที่เจ็ดกับสองจ้า สำหรับเลขจับคู่มีเก้าหางเหมือนเดิม มีสองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามสี่ สามหก สี่เจ็ด และสี่เก้าจ้า สำหรับเลขในตารางแถวด้านบนมีเลขหกเลขสี่เลขสอง แถวด้านกลางมีเลขเจ็ด และแถวด้านล่าง มีเก้ากับสามจ้า คันผู้ใดมักกะจัดเด้อค่ะแนวทางสูตรหวยคำนวณจากเจ๊หนองคาย สำหรับเลขในตาราง สามารถจับวินเอาเลยค่ะ บนรางกะแตกมาแล้วให้เห็นเด้อพี่น้องถ้าบ่มักตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้สิว่าเก้าหางหลายหางกะให้วินเอาในเลขตารางเพิ่นจับเอาในนี่ล่ะค่ะแต่ว่ากะ คือว่าล่ะเนาะพี่น้อง ถ้าแม่นมีดวงจับกะถืกดอกจ้า แต่สำหรับเลขวิ่ง confirm ได้ว่าแม่นสุดๆจ้าสำหรับตัวเลขเจ๊หนองคาย เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะคลิปนี้ผู้ใดมักกะอย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้แน่ค่ะรู้สึกว่า จะถือหัวหน้าใหญ่เพิ่นปิดกั้นอย่างหนักค่ะพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี บางคนก็บ่เห็นจ้ะ แต่หลายคนก็ว่าเห็นอยู่มีส่วนน้อยที่ว่าบ่เห็นสาวนาก็บ่เข้าใจคือกันว่าบ่เห็นคลิปเป็นไปได้จังไดเพราะว่าสาวนาลงทุกวันจ้า เอาค่ะในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คุณ เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คุณ เงินไหลกองท้องไหลเข้า สาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้าไปแล้วจ้า